สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสนายค่ะนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ ช่องโปรฟอร์ด by Nanny นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมรีวิวการตกแต่งรถยนต์นะคะ รถยนต์ฟอร์ดนะคะ ในส่วนของการซื้อขายผ่านทางช่องทางออนไลน์โปรฟอร์ด by Nanny นะคะ ซื้อรถครบจบที่โปรฟอร์ด by Nanny เลยค่ะ แต่งเสร็จพร้อมจัดส่งมอบให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวได้พาไปดูนะคะว่าแนนตกแต่งอะไรให้ก่อนที่แนนจะส่งมอบให้กับลูกค้าบ้างนะคะ วันนี้นะคะที่แนนนำมาแต่งนะคะ จะเป็นสีส้มพิเศษสวยๆแบบนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ตัวเริ่มต้นของตัว Wildtrak เขานะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กับสีส้มพิเศษสวยๆแบบนี้นะคะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อออปชั่นแพ็กเกจเพิ่มเติมจากโรงงานได้ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็จะได้ระบบการขับขี่และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเซ็นเซอร์เพิ่มเติมเข้ามาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะแนนแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะเราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นอะคริลิกคำว่า Ranger นั่นเอง ตัวอะคริลิกนะคะแนนทำเป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หรืออยากได้เป็นดำเงาแจ้งได้นะคะ ก็จะมีคำว่า Ranger นะคะ หรือจะใช้คำว่า Wildtrak ก็ได้นะคะ หรืออยากได้ยังไงแจ้งมาได้นะคะเซลแนนจัดการให้นะคะ ในส่วนของสีสันเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมของตัวสกู๊ปได้นะคะ ตัวสกู๊ปก็จะมีทั้งทรงฟิสทรงเตี้ย และอีกหนึ่งทรงที่มาใหม่ก็จะเป็นทรงของ Raptor นั่นเอง ก็จะเป็นจมูกสองข้างนะคะ หายใจแบบ Raptor พี่สีแดงคันนี้นะคะสกู๊ปทรง Raptor จะติดสองฝั่งแบบนี้นะคะ จะหายใจแบบไดโนเสาร์ Raptor นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ กระจังนะคะนั้นเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เป็นกระจังฟอนต์ FORD นะคะ งานสามมิติปั๊มนูนสวยๆเลยแนนก็ทำสีสันนะคะ ให้มีลูกเล่นสำหรับตัวกระจังนะคะ ตัวสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีส้มพิเศษ ตัวขอบสีของกระจังก็เป็นสีส้มพิเศษนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะทำให้กระจังดูโดดเด่นและดูมีมิตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแผงรังผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นสีดำด้านด้วย เพิ่มเติมด้านบนค่ะ ไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มบาร์นะคะ ให้ค่าแสงสีส้มนะคะสำหรับคันนี้ หรือลูกค้าอยากจะเป็นสีแสงสีขาวแจ้งได้นะคะ ตัวนี้ก็สวยๆเลยนะคะ ดูด้านหน้านะคะ ลงตัวมากเลยนะคะ สีดำตัดด้วยสีส้มของตัวรถนะคะ ในส่วนของตัว Wildtrak นะคะ อันนี้เป็นการเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ ที่เป็นชุดกันชนนะคะ ตัวนี้เป็นชุด Y นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งยอดฮิตนะคะ ที่ใส่เพิ่มเติมก็คือไม่มีการถอดชุดกันชนออกนะคะ เป็นการครอบขึ้นมากับตัวรถเลยนะคะ ชุดกันชน Y ตัวนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้กับ Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Ranger Sport นะคะ Wildtrak แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดเข้าไปได้นะคะ การยึดติดนะคะก็จะติดไปที่ชุดกันชนนะคะ มีซีลยางกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แข้งด้านล่างของชุดกันชนนี้นะคะ ของชุด Y สามารถแจ้งสีสันได้นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะหรืออยากได้เป็นสีบรอนซ์เงินแจ้งได้ สัญลักษณ์ด้านล่างชัดเจนนะคะ ชุด Y แล้วก็มีวอลตำแหน่งนะคะ ห่วงลากจูง ตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะคะสำหรับ Wildtrak มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วให้ค่าแสงสีขาวนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี และเป็นไฟช่วยเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็ชุดไฟของรุ่นนี้นะคะ ชุดไฟเขาจะมาพร้อมกับชุดไฟ แอล อี ดี Reflector นะคะ ให้ค่าแสงสีขาว แล้วก็มีไฟ Daytime Running นะคะ ที่เป็นตัว C C Cam นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen นะคะ อันนี้แนนก็เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดครอบสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้าชุดกับด้านหน้านะคะ ตัวชุดครอบก็จะมีงานให้เลือกหลายทรงหลายแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มีคลิปด้านข้างนะคะคำว่า Ranger นะคะ ก็ทำให้ชุดไฟนะคะ ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ การติดตั้งนะคะจะไม่บังไฟ Daytime Running นะคะ ยังคงให้ค่า C ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ หน้าหล่อและลงตัวแล้วนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อที่มากับมากับชุด Y นะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อโป่งขนาด หก นิ้วนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ของชุด Y ชัดเจนนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็มีซีลยางกันรอยนะคะ เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับการติดตั้งนะคะ เป็นตำแหน่งเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ยึดน็อตเดิมนะคะ ในส่วนของสีของซุ้มล้อนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ อยากได้เป็นดำเงานะคะ สีกาไฟนะคะ แจ้งได้นะคะล้อแม็กนะคะ จากเดิมนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ เขาจะเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นะคะ เป็นแบรนด์ Off Road นะคะ แบรนด์ Vampire นะคะ ตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ตัวนี้เป็น Offset ลบสิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ อันนี้ก็สวยๆเลยนะคะ มี Offset ลึกเข้าไปนะคะสำหรับ Offset ลบสิบแปด หรือ ยี่สิบสี่ นะคะ ในส่วนของการใส่แม็กแบบนี้นะคะ จะทำให้ตัวล้อรถนะคะ จะไม่มุดซุ้มนะคะ จะพอดีกับตัวซุ้มเลย แล้วก็ ไม่ล้นจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ล้อล้นๆนะคะ ใส่ออฟสี่สิบสี่ได้เลยนะคะ ในส่วนของวงเลี้ยวต่างๆเนี่ยจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยกรถขึ้นไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของกันโคลงนะคะ ที่เป็น sway bar นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นงาน Profender นะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันก็เสริมความแข็งแกร่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสำหรับตัวยางนะคะ ดอกยางใหญ่ๆโหดๆแบบนี้นะคะ คันนี้รัดมาพร้อมกับยาง เอ็ม ที นั่นเองนะคะ ตัวซีรีส์ยางค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็สวยๆเลยดอกยางใหญ่ๆโหดๆนะคะ เต็มซุ้มแบบนี้เลย หรือสำหรับลูกค้าที่ใช้ในส่วนเน้นทางเรียบนะคะ เน้นเสียงเงียบก็แนะนำเป็น เอ ที นะคะ ก็แจ้งได้นะคะ หรืออยากได้เป็น อาร์ ที แจ้งได้นะคะ ตัวยางตัวล้อแม็กนะคะ อยู่ที่ความชอบและสไตล์ของแต่ละท่านนะคะ เซลแนนมีแบบให้เลือกนะคะ หรือมีแบบที่ชอบนะคะ ส่งแบบมาได้เลยนะคะ แนนจัดให้ได้นะคะ ตัวแก้มข้างของรุ่น Wildtrak นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ จะมาพร้อมกับสีกาไฟแบบนี้นะคะ มีคำว่า เทอร์โบนะคะอันนี้เจาะจริงระบายความร้อนได้จริงนะคะ มาพร้อมกับครอบกระจกสีกาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่หูกระจกนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะราวหลังคาเป็นราวหลังคาเดิมที่มากับตัวรถนะคะ จะมาพร้อมกับรุ่นนี้นะคะ เฉพาะรุ่น Wildtrak นะคะ ที่มีราวหลังคาติดตั้งมาแบบนี้นะคะ ชุดฟิล์มนะคะ รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ การติดฟิล์มนะคะอยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านนะคะ แจ้งความเข้มของฟิล์มได้นะคะ เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นกันสาดนะคะ งานแนบนะคะของรุ่นเลยนะคะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ พร้อมกับติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นเบ้ากันรอยและชุดครอบที่เปิดนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นสีดำนะคะว้าวตำแหน่งในส่วนของการปลดล็อกรถนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบ smart keyless นั่นเอง พกกุญแจไว้ที่ตัวรถนะคะ กดล็อกรถได้เลยนะคะ หรือเวลาเปิดปลดล็อกรถนะคะ เพียงแค่ล้วงมือเปิดนะคะ ก็ปลดล็อกได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม push start ด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะชายบันไดเป็นชายบันไดเดิมเลยนะคะลอนกันลื่นขนาดใหญ่พร้อมด้านล่างนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ มิติด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อและล้อรถนะคะ จะไม่ล้นจากตัวล้อรถมากนะคะ ก็ทรงสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ จะมาพร้อมกับ sport bar นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเขานะคะ ตัว sport bar เป็นสีกาไฟนะคะ มีราวตรงกลางนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ ตัวราวนะคะ ลูกค้าสามารถยึดติดนะคะ ในส่วนของ rack หรือมัดของสัมภาระได้จริงนะคะในท้ายของรุ่น Wildtrak หก Speed สำหรับคันนี้นะคะ ตัวจริงแล้วเขาจะเป็นตัว C นะคะ และด้านท้ายนะคะ จะเป็นตัวโคม อันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายทรงตัวท็อปนั่นเองนะคะ เป็นทรงนาฬิกาทรายแบบเต็มโคมแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ก็จะเข้าชุดกับด้านหน้านะคะ ก็ดูสวยมากๆเลยนะคะ มองด้านท้ายคือตัวท็อปเลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดกาบฝาท้ายนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์ เอฟ อาร์ ดี แบบนี้เลย งานปั๊มนูนสามมิติสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัดขลิบด้วยสีส้มนะคะ ที่เป็นสีส้มเดียวกับตัวรถนะคะ ชุดกาบเป็นสีดำด้านนะคะเว้าตำแหน่งโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโลโก้มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ แล้วนั่นก็เพิ่มเติมให้นะคะอะคริลิกด้านล่างคำว่า Ranger นั่นเองเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ เป็นกันชนเดิมที่มากับตัวรถนะคะ เขาจะเป็นสีกาไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มีทั้งกล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์มานะคะ มิติฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ มีในส่วนของบันไดด้านข้างนะคะ เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger เลยนะคะ ซุ้มล้อฝั่งนี้นะคะเว้าตำแหน่งในส่วนของฝาเปิดถังน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ชุดข้อฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นสีดำด้านและมีคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะคะ กันรอยเวลาเปิดฝาถังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะว่าสวยและสปอร์ตแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ภายในของรุ่น Wildtrak นะคะ จะบุด้วย soft touch แล้วก็เดินตะเข็บได้ด้วยสีส้มนะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะ ตัวแผงคอนโซลนะคะ จะมีสกรีนคำว่า Wildtrak นะคะ มีเก๊ะและลิ้นชักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟในห้องโดยสารนะคะนั่นก็คือไฟ ambient light นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถปรับแสงไฟภายในห้องโดยสารได้ที่หน้าจอกลางนะคะ มาพร้อมกับจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto และก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สั่งสตาร์ทรถนะคะสถานะรถต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้นะคะ ปรับที่หน้าจอแล้วก็ปุ่ม manual ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบไร้สายนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี และ Type C นะคะ อันนี้ให้มาถึง สอง ช่องเลยนะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะ มีปุ่มบวกลบที่หัวเกียร์นะคะ อันนี้นะคะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มในส่วนของการใช้งานโหมดการขับขี่นะคะ ให้โหมดการขับขี่มาถึง สี่ โหมดเลยนะคะ มีทั้งโหมดปกตินะคะ ใช้งานปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ นี่ก็สามารถรีดน้ำมันได้ดีเลยนะคะ เป็นอีโคคาร์ได้เลยนะคะ แล้วก็โหมดในส่วนของการลากพ่วงนะคะ เวลาลูกค้าบรรทุกสัมภาระหรือลากรถนะคะ ก็กดไปที่โหมดนี้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งโหมดนะคะที่ใช้ได้ดีเลยก็คือถนนลื่นนั่นเองนะคะ เวลาฝนตกนะคะ กดเข้าใช้งานที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวรถจะคำนวณการใช้งานต่างๆ ให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบ นิ้วนะคะ กราฟิกสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะหนังเป็นสีดำนะคะ ปักคำว่า Wildtrak นะคะ เดินตะเข็บด้วยสีส้ม แล้วก็เป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะคะ ก็คือปรับทั้งผู้โดยสารและคนขับด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางด้วย ถุงลมนิรภัยนะคะ ให้มาถึง เจ็ด ลูกนะคะ แล้วก็กระจกมองหลังนะคะ แบบตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใบปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะคะ และระบบการขับขี่ที่ให้มาแบบครบครันเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ และก็อีกหนึ่งผลงานก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียการตกแต่งนะคะ ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ แล้วก็กำลังตัดสินใจในส่วนของการซื้อขายนะคะ ในส่วนของการตกแต่งต่าง ๆ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลแนนได้เลยค่ะ เบอร์ของแนนอยู่ด้านบนนี้นะคะ เบอร์ของแนนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หกสี่ สองสามหกสี่ ค่ะ Line ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ท้ายคลิปค่ะแนนจะแปะ คิว อาร์ code ไว้ให้ด้วยนะคะ สแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลแนนได้เลยค่ะ ยินดีให้ข้อมูลและสอบถามทุกคำถามค่ะ วันนี้ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Pro Ford by Nanny ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดในส่วนของคลิปถัดไปค่ะ ที่แนนจะมีการอัปเดตการตกแต่งสวยๆ มาอัปเดตให้กับลูกค้านะคะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ